เก่งมากลูก อ่ะ เอามันฝรั่งใส่ตะกร้า เก่งมากค่ะ เก่งมาก ใส่ดีๆ สิลูก ใส่ดีๆ อ่ะ เก็บ เก็บใส่ Muy bien. หัวเล็กนิดเดียว โอ้ย หัวนิดนึง ไว้ให้ลูซี่กิน
Mira, Lucy. Mira.
Mira, mira. จับมาแล้ว จับ เก่งมาก
¿Hay más? A ver, vamos a mirar si hay más por aquí. Espera. A ver, mira.
<laughs> No hay más.
No te preocupes. Mira.
Mira, mira.
Mira. Mira. Mira.
Mira, mira.
Mira, Lucy. Mira.
Mira.
Mira, Lucy. Mira.
เก็บแล้ว เก็บ
Oh. Coge, coge.
เก็บแล้ว เก็บแล้ว
Despacito, ¿eh? Venga, coge las patatiñas.
เก็บใส่ตะกร้า เก็บใส่ตะกร้า Muy bien.
Muy bien, venga, la cesta.
เอาใส่ตะกร้า เอาใส่ตะกร้า
Muy bien. Mira otra pequeñita ahí.
หัวจึ๋งหนึ่ง
A ver, cuidado. Mira, mira, Lucy.
Hay más, hay más.
Mira, mira. Mira.
เก่งมาก
¿Hay más? A ver, vamos a mirar. Mira, más. Mira.
หัวนิดนึง ไข่นกกระทา
A ver, vamos a mirar si hay más por aquí. Uy, mira.
โอ้ยเก่งมาก
Oi, merda. Toma.
โอ้โห
Yay.
อ้าวเอาใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าลูก
Grande.
Muy bien, muy bien. เอาใส่ให้หมดเอาใส่ให้หมดลูก
Mira, mira ahí, mira. Ahora van.
เก่งมาก เก่งมาก Poquito más.
Ah, caja.
อ้าวใส่ใส่เก่งมาก มันฝรั่งหนึ่งแถวนะคะ ตั้งแต่นู่นมานี่เลยนะเนี่ย ก็ได้เต็มตะกร้า เหนื่อยเลยขุดกัน หัวมันก็ถามว่าโอเคไหม มันก็โอเคนะเนี่ย มีหัวเล็กๆด้วย เอาไว้ต้มกินนะคะ เนี่ย ปีแรกของการปลูกมันฝรั่งนะคะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แถวเดียวเหลืออีกสองแถวนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาขุดนะสองแถว จะดูซิว่าจะได้เยอะขนาดไหน นู่นลูซี่เล่นอยู่นู่น มิสเตอร์ไปละเหนื่อย ห่อหมกนะคะห่อหมกปลาช่อนทะเลค่ะ เข้าน้ำเข้าเนื้อมากเลยนะรสหมักไว้ประมาณเกือบชั่วโมงนึงเลยนะคะเนี่ยงวดนี้ได้ใบ Swiss chard มาใหญ่มากเลยนะนี่เห็นไหมแทนใบยอได้อร่อยที่สุดเลยนะ เรากินเหมือนใบยอด้วย ใหญ่เงี้ยกินสะใจดีค่ะปลาช่อนตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะเอาบีทรูทไปเก็บไว้ที่ชั้นใต้ดินนะคะ เก็บได้นานนะ ได้ประมาณ2 เดือนนะคะหัวแบบนี้นะ เพราะว่าชั้นใต้ดินมันเย็นอะนะ มีคนถามว่า ปลูกเยอะขนาดเนี้ยปลูกขายใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ค่ะรถปลูกไว้กิน รถชอบกินอะนะ แล้วก็ ถามว่าเอาไปให้ญาติพี่น้องไหม <laughs> ญาติพี่น้องไม่มีใครกินเลยค่ะถามหมดแล้วนะ แถวนี้ไม่มีใครกินเลย เขาไม่ค่อยปลูกกันนะคะ พ่อแม่พี่เจยไม่ต้องถามเลยนะไม่กินเลย ลูซี่จะเอาไปไหนลูก จะไปโยนใส่น้ำทำไม แม่จะไปใส่ชั้นใต้ดินไว้ ลูซี่กินอยู่นะแต่มิสเตอร์ไม่กินเลย ชิมไป3 ชิ้นว่างั้นเถอะแล้วก็ไม่กินเลย จะยกไปไหนคะ ฮะ เอาไปหัวเดียวพอจะเอาไปทำอะไร หืม อือหือพอพอพอ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาลูกแม่เดี๋ยวแม่เอาไปทิ้ง นั่น เอาไปโยนใส่สระน้ำใน3 หัวแล้วนะ พอเลยลูซี่ พอเลยพอเลย นั่นให้มันได้งี้สิ พอแล้วลูกพอแล้ว โน เปลือกไข่ค่ะเดี๋ยวเอาไปโรย ใส่ดิน เปลือกไข่ค่ะโรยกันมดนะ มดเริ่มเยอะแล้วค่ะ ไม่รู้มันมาจากไหนนะเพียบเลยแล้วมดตัวใหญ่อย่างนั้นเลยนะคะ ผักปังนะคะรถปลูกผักปังถั่วพูนะกระเจี๊ยบค่ะ